FC นะครับถามเข้ามาว่า หน้าปัดรถขึ้น VSC TRC off นะครับของ Toyota Camry ACV30 เนี่ย เรามีวิธีการทำให้มัน ดับไหมหรือว่าทำยังไงต้องซ่อม ตรงจุดไหนซ่อมกล่อง ECU หรือไม่หรือว่าต้องเปลี่ยนอุปกรณ์อะไรยังไงแบบไหนนะครับคลิปนี้มีคำตอบสำหรับเพื่อนๆที่ VSC TRC off มันโชว์ขึ้นที่หน้าปัดนะครับซึ่งอาการของ VSC TRC โชว์ที่หน้าปัดเนี่ย เฉพาะบางคันหรือบางรุ่นนะครับมันสามารถใช้เครื่อง ไป ตั้งค่าได้นะครับ บางคันเนี่ยหรือว่าบางรุ่นบางยี่ห้อเนี่ย ต้องทำการซ่อมในส่วนต่างๆที่มันเสียหายนะครับแต่สำหรับตัว Toyota Camry ACV30 เนี่ยมันจะมีโหมดที่ใช้สำหรับในการ calibration หรือว่า calibrate มัน สวัสดีเพื่อนๆที่ใช้รถและสวัสดีเพื่อนๆที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องรถนะครับ วันนี้เป็นอีก เคสหนึ่งนะครับที่ มีเพื่อนๆสมาชิก ผู้ใช้รถนะครับถามเข้ามานะครับว่า VSC TRC นะครับ off นะครับที่มันโชว์ที่หน้าปัดนะครับ ของ Toyota Camry ACV30 นะครับ มีวิธีแก้ยังไงนะครับ ต้องซ่อมตรงจุดไหนนะครับอันนี้ผมจะมาบอกวิธีการ แก้ปัญหานะครับ VSC TRC มันโชว์ที่หน้าปัดนะครับแต่ก่อนอื่นเลยเราต้องใช้เครื่อง consult เข้าไปข้างในนะครับเพื่อจะทำการ เทียบค่านะหรือว่า calibration หรือ calibrate นะอันเดียวกันนะครับ ภาษาไทยน่าจะเป็นคำว่าเทียบค่าใช่ไหมครับ ในการเทียบค่าเนี่ยเราจะต้องเข้าโหมด Safe Mode นะครับ หรือโหมด Test Mode นะฮะโทษทีต้องเข้าโหมด Test Mode นะครับเพื่อจะทำการเทียบค่าของตัว VSC TRC นะครับซึ่งรถ Toyota Camry ACV 30 ACV 40 ACV 41 ACV 45 นะครับ เราใช้เครื่อง consult เข้าไปจัดการนะครับผิดกับตัวที่เป็น Toyota Altis นะครับ ในส่วนของ Toyota Altis เนี่ยเราจะต้องทำการซ่อม ในส่วน ของอุปกรณ์นะครับที่มันเสื่อมสภาพนะครับแต่ในตัว Camry เนี่ยเราไม่ต้องซ่อมไม่ต้องอะไรเลยนะครับเพียงแต่ว่าเราต้องใช้เครื่องนะครับเข้าไปจัดการนะครับในการเข้าเครื่องก็ เขาจะแนะนำเราไปเรื่อยๆนะฮะเพียงแต่ว่าเราต้อง ทำตาม คำแนะนำของเครื่อง consult นะครับ เมื่อเราทำตามถูกต้องเนี่ยตัว VSC TRC นะครับ เมื่อถูกการ calibrate มันเสร็จเนี่ยมันก็จะกลับทำงานเหมือนเดิมเลยนะครับ ฉะนั้นคลิปนี้เป็นการ บอกเล่านะครับว่า ไม่จำเป็นที่จะต้อง ไปซ่อมในจุดไหนนะครับ ก็ทำแค่การเทียบค่าหรือว่าการ calibration ของตัว VSC TRC นะครับ อันนี้ก็เป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆนะครับ จากผมนะครับ เดี๋ยวเอาไว้ ถ้า ผมมีวิธีที่จะทำการ เทียบค่าตัวไหนขึ้นอีก เดี๋ยวผมจะทำมาให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ เมื่อทำการเทียบค่าเสร็จก็ทำการออกตัวแรงๆเลยนะครับ ตัว VSC TRC ก็จะทำงานทันทีนะครับ ยังไงก็ขอบคุณนะครับในการรับชม เจอกับผมได้ใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับผม